สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวซีรีส์ชื่อดังเรื่องเด็กใหม่ในซีซั่นที่สองนะครับ คือ อี พี ที่สอง ตอน True Love เล่าถึงโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องปรับตัว เปิดรับนักเรียนชายเข้ามาเรียนรวมกันในรูปแบบของโรงเรียนสหศึกษา แต่ครูหญิงคนหนึ่งกลับไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เธอให้ความคิดเห็นว่าการที่โรงเรียนนี้มีชื่อเสียงมาได้อย่างยาวนาน ก็เป็นเพราะว่าโรงเรียนมีการฝึกนักเรียนหญิงให้เป็นกุลสตรี ซึ่งจะสร้างความดีงามให้กับประเทศชาติต่อไป ดังนั้นหากมีการนำนักเรียนชายเข้ามาเรียนร่วมด้วย ก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย เธอจึงได้รับนโยบายจากทางผู้บริหารของโรงเรียน ให้ออกกฎระเบียบต่างๆ เพื่อมาควบคุมไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีงามเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเธอจะไม่พอใจอย่างไรก็ตาม แต่เธอก็ต้องทำตามครับ ก็เริ่มต้นจากการที่ให้นักเรียนชายและนักเรียนหญิง เข้าแถวแบบแยกชายหญิง ให้กินข้าวแยกโต๊ะกัน ห้ามเดินใกล้กัน ห้ามคุยหรือสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ไปจนถึงแยกตึกเรียนชายหญิงเลยครับ ตอนนี้แนนโนได้เข้ามามีบทบาทคือทำยังไงให้ครูคนนี้ได้เรียนรู้และปรับตัวว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดไหนแล้ว การเกิดความรักความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนั้น มันไม่ได้ผิดธรรมชาติ หรือผิดอะไรต่อไปอีกแล้วนะครับ ความรักและความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง มันไม่ได้มีมุมมองแค่ความชั่วร้ายอย่างเดียวเสมอไป ใครหลายคนที่ดูแล้วนะครับ อาจมองว่าตอนนี้เป็นตอนที่ drop อารมณ์คนดูลงไปมากครับ เปลี่ยนแปลงอารมณ์ของซีรีส์เด็กใหม่อย่างเป็นแนวทางที่หวานแหววเกินไป แถมยังทำให้ภาพลักษณ์ของแนนโนที่เคยเป็นซาตานกลับกลายเป็นนางฟ้าไปเฉยเลยครับ แต่โดยส่วนตัวที่ผมชอบซีรีส์ตอนนี้มากๆก็คือวิธีการถ่ายทำของเขานะครับ โดยเฉพาะวิธีการเคลื่อนย้ายกล้องแบบปรับมุมมองต่างๆ การซูมเข้าการซูมออก การเปลี่ยนมุมมองจากซ้ายไปขวาหรือหน้าไปหลัง การเปลี่ยนฉากให้กล้องซูมเข้าไปใกล้ๆเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตาม แล้วก็เปลี่ยนฉากแบบเนียนๆ ดูแล้วทั้งหมดมันไหลลื่นและสามารถช่วยส่งอารมณ์ของเรื่อง มาให้กับคนดูได้ดีมากครับ ถือว่าเป็นเทคนิคการถ่ายทำที่ดูแล้วไม่เบื่อเลยครับ